โอเคครับ ต่อกัน จากต้นคลิปนะครับ ก็คือเรา เอารถกระดานนะครับ ไปลองเทสทดสอบมานะครับ คือก่อนหน้านี้มันจะมีคลิปของรถคันนี้มาแล้วนะครับ แล้วไม่ได้ต่อ เนื่องจากว่าห้องเกียร์เนี่ยที่ออกแบบไว้มันยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ ห้องเกียร์ที่ออกแบบไว้จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราจะใช้พีเนียนเดิม แล้วก็เอาสเปอร์มาใส่ตรงส่วนนี้นะครับ แต่ประเอิญคือผมยังหาสเปอร์ไม่ได้อืมที่มันเป็นสเปคที่มันที่มันจะลงตัวตัวนี้พอดีเป๊ะอะไรเงี้ยยังยังหาไม่ได้นะครับ และเผอิญก็ได้รถรุ่นเดียวกันมาอีกรอบอีกคันหนึ่ง ก็เลยแต่ว่าชุดเลี้ยวเขามีปัญหา คือมอเตอร์เลี้ยวเนี่ยมันไม่มีกำลังนะครับ ผมก็เลยย้ายเอาชุดหลังที่เป็นห้องเกียร์เนี่ยทั้งลูกเลยออกนะครับ เรามาใส่ตัวนี้แทน ซึ่ง ผลที่ได้ก็คือ มันก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ ทั้งระบบเลี้ยวแล้วก็ระบบเดินหน้าถอยหลังนะ อันนี้เราลองด้วยแบตสองเซลล์นะครับ อ่ะอันนี้คือสามารถเร่งตามมือได้เลยนะครับ ตามรีโมทตัวเดิมของตัวรถได้เลย แล้วก็มีเกียร์นะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีเกียร์ให้สองตัวเหมือนกับตัว เหมือนกับอีกของของเดิมของเขานะ ก็จะเป็นโกเกียร์ L เกียร์ H นะครับ ก็ low กับ High ก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ต้องบอกว่า L กับ H เนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็บทบังคับเลี้ยวเนี่ยซ้ายขวานะ ก็ เลี้ยวตามมือเลยนะครับ แล้วก็ยังปรับทิมได้เหมือนปกตินะครับ ทั้งทิมเร่งและทิมเลี้ยว ข้อเสียก็คือ ผมเอาไปลองแล้วนะครับ ปัญหาของรถก็คือรถมันเตี้ย ตัวรถเนี่ยนะครับ อยู่ไอ้ใต้ท้องรถเนี่ยความสูงเนี่ยไม่ถึงเซน ฉะนั้นไปเล่นตามพื้นที่ทั่วไปเล่นค่อนข้างยากนะครับ อย่างอย่างจะไปเล่นตามแบบพื้น ที่มันไม่เรียบอะอย่างอะไรเขาเรียกอะไรเดีย พื้นคอนกรีต หน้าบ้านอะไรเงี้ย หรือตามถนนลูกรังไม่ได้เล่นไม่ได้แน่นอน พื้นกันชนด้านหน้ามันเตี้ยมากนะครับ วิ่งไปแล้วครูด แล้วก็รถเนี่ยมันไม่มีระบบโช้คอัพ มันมีแต่แหนบนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีชุดแหนบอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นนี้ มันมีแค่แหนบ ฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความซับแรง มันจะค่อนข้างกระเด้งมากนะครับ ข้างหลังข้างหน้าเนี่ยพอรับได้ ข้างหลังเนี่ยหนักเลยนะครับ เพราะข้างหลังมีน้ำหนักเยอะ มันไม่มีโช้คนะครับ ไม่มีอะไรซับแรงเลย คือเด้งวิ่งแล้วเด้งมาก และยาง ยางเนี่ยเป็นยางตันนะครับ มัน ไม่นิ่ม เรียกว่าวิ่งแล้วกระเด้ง ต้องวิ่งบนพื้นเรียบจริงๆ เราถึงจะทำความเร็วได้ดีนะครับ ตามที่ต้นคลิปได้ดูก็คือนั่นวิ่งบนพื้น ในบ้านนะครับ ที่มันเป็นพื้นปูนแบบกึ่งหยาบกึ่งมันนะ มันก็เกาะถนนได้พอสมควร ก็วิ่งแล้วแบบ พอจะออกความเร็วได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่ง ต้องวิ่งถนนเรียบๆเลยอะวิ่งถนนไม่เรียบวิ่งยากมากนะครับ ไม่งั้นต้องไปหาทางเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อ ผมไม่แน่ใจว่ายางมันจะเปลี่ยนได้ไหมครับ ปิดสวิตช์ก่อน หรือไม่งั้นก็ต้องไปทำพวกโช้คนะ คือแบบต้องหาทางแบบ อย่างตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังง่าย ข้างหลังอาจจะใช้เป็นโช้คตัวเดียว โช้คเดี่ยวนะครับ ยึดส่วนนี้กับส่วนนี้ แล้วใช้เป็นโช้คน้ำมัน อันเนี้ยอ่ะอาจจะได้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะ ทำงานได้ดีขึ้นนะ คือแผ่นแผ่นแหนบแบบนี้มัน มันไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ซับแรงอ่ะ มันซับแรงน้อย วิ่งแล้วรถมันไม่ไม่เกาะถนน มันก็เด้งมากนะครับ แล้วก็ยาง คือถ้าถ้าหายางมาเปลี่ยนได้ ผมว่าอาการน่าจะดีขึ้นเยอะ เพราะว่ายางมัน มัน มันเด้งมากเลย มัน มันกระเด้ง วิ่ง วิ่งไม่ได้เลย ถ้าเป็นวิ่งทาง ลูก อะไรลูกรังทางแบบพื้นคอนกรีตที่ที่มันไม่เรียบอะไรเงี้ยวิ่งยากมาก แต่ถ้าเป็นพื้นยางมะตอยที่เรียบในสนามแข่งอะไรเงี้ยอันนี้วิ่งได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสปีดรุ่นเก่าอ่ะเป็นชุดไฟรุ่นเก่าผมคงไม่เอาไปลงในสนามให้เขาชนเล่นแน่ๆเพราะว่ามันน่าจะ น่าจะวิ่งได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถามว่าวิ่งได้มันวิ่งได้แหละนะครับแต่ว่ามันอาจจะรบกวนเพื่อนๆที่เขาเล่นกันอยู่ เพราะว่ามันด้วยความไม่แน่ไม่นอนของมันอะไรเงี้ย ยกเว้นว่าวันนั้นคนไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยอาจจะได้เอาไปลองเล่นในสนามได้ ก็คร่าวๆครับคงประมาณนี้นะครับ ว่าอย่างอื่น ยังเป็นของเดิมๆอยู่ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน คันนี้แค่ย้ายเอา ชุดไฟเอาโทษทีชุดเกียร์ทั้งลูกของอีกคันหนึ่งมาใส่คันนี้เท่านั้นเอง ครอบบอดี้ยังครอบได้ตามปกตินะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้แบตแบบนี้ล็อกแบบนี้ แต่แต่ล็อกแต่ว่าบอดี้ก็ล็อกได้อยู่วางได้ปกติ แต่อยากจะทำแบบใส่โช้คมากเลยอะวิ่งแล้วมันกระเด้งสุดๆเลยอะ อืม เนี่ยมันจะเด้ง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 หน่อย แต่มันไม่ซับแรงอ่ะมันมันเลยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอวิ่งได้ครับพอพอวิ่งได้ แต่ถ้าวิ่งในสนามจะดีกว่าถ้าวิ่งในสนามไม่เปลี่ยนอะไรเลยวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งได้แต่ความแรง ผมว่ามันน่าจะสู้รถรุ่นใหม่ๆไม่ได้นะมันมันน่าจะไม่ไหวนะครับมันอาจจะวิ่งได้แค่ประมาณเหมือนพวกรถ เดิมๆแกะกล่องมอเตอร์ขาววิ่งในสนาม ที่ยังไม่ได้อัปเกรดอุปกรณ์ประมาณประมาณ ที ที ศูนย์หนึ่ง ตัวไทเริ่มต้น มอเตอร์ขาวน่าจะวิ่งได้อยู่ในเรทนั้นครับ ประมาณนี้ มันก็เด้งๆหน่อยๆ หรือไม่งั้นก็เราอาจจะต้อง ย้ายเอาชุดไฟตัวนี้มาใส่คันนี้ แต่คันนี้ข้างหน้ามันไม่มี ตัวเนี้ยข้างหน้ามันจะไม่มีโช้ค ไม่เรียกว่าโช้คมันไม่มีแหนบ เป็นโช้คมันเป็นช่วงล่างแบบแข็งๆไปเลยนะครับมีแค่ข้างหลังอย่างเดียว อันนี้น่าจะวิ่งเกาะถนนน้อยลงไปอีกนะครับ อันนี้น่าจะวิ่งเกาะถนนได้ดีกว่าช่วงล่างมันทำงานได้นะครับกำลังมันส่งถึงล้อได้เต็มร้อยกว่ามันน่าจะวิ่งดีกว่า ตัวนี้ อ่ะ สรุปก็คือถ้าได้รถรุ่นนี้มานะครับแล้วชิ้นส่วนอุปกรณ์มันครบอ่ะมันก็สามารถเล่นได้เลยนะเราก็คือแปลงแค่ ในส่วนของปลั๊กไฟให้มันเหมาะกับปัจจุบันนะครับ อย่างคันนี้แปลงปลั๊กไฟมาเป็นแปลงเป็นปลั๊กของแบตลิโพนะครับเป็นดีนปลั๊กนะครับหรือทีปลั๊กที่เขาเรียกกันนะครับ แปลงมาใส่เป็นแบบนี้ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีเคสมาให้นะครับ คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เคสเดิมของเขาไหมหรือว่าจะใช้ เคสเอ่อของหรือว่าหรือว่าจะวางวางแบตแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหยิบเคสให้ดู อันนี้คือแบต เคสก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบที่หนึ่ง เป็นอย่างนี้ ก็จะวางไปในนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับก็จะใส่ถ่านได้เยอะขึ้นนะอันนี้น่าจะแรงกว่านะครับ ถ่านก็ใส่หลายก้อนเลยใส่ไปในนี้ได้นะครับ มันจะวางไว้อย่างนี้ เอาแบตออกแล้ววางอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวคล้ายๆเป็นยางอะนะ เขามาคล้องเหมือนหนังยางที่เราคล้องเงี้ยเขาจะเป็นยางรัดแล้วมาล็อกฝั่งนี้อันนี้คือผมรัดแบบ original ของเขาเลยนะเขารัดเขารัดมาอย่างนี้นะ original มันจะรัดแบบนี้เลย โอเค ก็คร่าวๆครับน่าจะประมาณนี้ ถ้าใครได้มาก็ถ้าห้องเกียร์ชุดไฟมันยังพร้อมใช้งานได้อยู่ใส่แบตลิโพวางเล่นได้เลยจบปักแปลงปลั๊กนิดนึง แต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็ต้องดูครับว่ามันปัญหาตรงไหน ถ้าเป็นปัญหาเรื่องของระบบไฟ ก็ยกชุดไฟชุดนี้ออกแล้ววางชุดไฟตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับอาจจะใช้ชุดไฟของพวก Hobbywing ก็ได้นะครับเอามาวางพร้อม servo เพราะว่า servo เนี่ยเพราะตรงส่วน servo ตัวเนี้ย เราจะเห็นว่ามันมี มันมีมันมีมีรูเป็นแนวตั้งอย่างเดียว มันไม่เห็นแน่เลยอ่ะเป็นรูแบบแนวตั้งอย่างนี้นะครับแนวตั้งของตัวรถนะ ซึ่งมันจะยากในการที่จะ วางวาง servo ใหม่นะครับ เราก็อาจจะต้องเจาะเพจอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ตามขา servo เพื่อยึด servo ตรงส่วนห้องตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาวาง speed กับ receive ด้านข้าง เขาเรียกว่าอะไรกระเถิบมาอีกหน่อยนึง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเอามาวางตำแหน่งเดิม แต่ว่าไว้ด้านล่าง เพราะว่าเราเอาชุดนี้ชุดนี้ต้องออกทั้งชุดออกไปเลยนะครับ ถ้าวางแบบนี้ก็เล่นได้เลย อธิบายแบบนี้งงไหมเนี่ย ก็สรุปก็คือถ้าถ้าไฟชุดไฟมันเสีย เอาชุดไฟเดิมออกใส่ชุดไฟใหม่ เล่นได้เลย แต่ถ้าห้องเกียร์เสียแบบอย่างนี้นะครับจำเป็นต้องหาห้องเกียร์ใหม่มาใส่ทดแทนนะครับ ไม่อย่างนั้นอ่ะเราก็ต้องสร้างห้องเกียร์ใหม่ขึ้นมาเลย ซึ่งเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมได้เฟืองตรงพีเอ่อสเปอร์มาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำตรงเรื่องของห้องเกียร์ใหม่นะครับ ก็ก็น่าจะ ช่วงประมาณ สิ้นเดือนคิดว่านะ สิ้นเดือนนี้น่าจะน่าจะได้เห็นของเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าถ้าได้มาจริงๆ สิ่งที่จะได้เปลี่ยนก็คือล้อนะครับ เราอาจจะได้เปลี่ยนยางออกนะครับ หรือเปลี่ยนยกล้อออกทั้งชุด แล้วเอาของรุ่นใหม่ๆใส่เข้ามานะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยช่วงล่างทำงานได้ดีขึ้น รวมถึงอาจจะอัปเกรดเรื่องเรื่องของห้องเกียร์ข้างหลังตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับ ระหว่างนี้ก็เหมือนทุกทีครับ เหมือนทุกคันก็จบได้สภาพไหนก็ตั้งขายสภาพนั้นไปก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้ามันยังขายไม่ได้ก็โปรเจกต์นั้นมันก็จะไปต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าขายออกไปก็คือก็เริ่มโปรเจกต์คันใหม่เท่านั้นเองนะครับ หรือใครมีคำถามนะครับของพวกรถกระดานเนี่ยที่เป็นรุ่นเก่าๆอย่างนี้นะครับ หาอะไรไม่ได้หรือว่าควรจะแก้อะไรตรงไหนแทน แทนที่แบบของมันเสียทักมาถามได้นะครับ ตอบได้ตอบตอบไม่ได้เดี๋ยวช่วยหาคำตอบให้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ยาวไปนะครับ ก็สรุปให้ว่าถ้ากรณีที่ชุดไฟเดิมเสียเปลี่ยนชุดไฟของรถปัจจุบันใส่เข้าไปเลยคือจบ แต่ถ้าในกรณีห้องเกียร์หรือระบบช่วงล่างระบบล้อเพลาเสีย พวกนี้ต้องหาตรงยุค หาตรงยุคไม่ได้ แปลงเอาของรุ่นใหม่ใส่ลงไป แต่จะใช้เวลาในการแปลงค่อนข้างเยอะ ขึ้นอยู่กับของที่หามานะครับ แต่เนื่องจากเป็นระบบ Direct Drive นะ ค่อนข้างที่จะง่ายในการซ่อมในการแปลงนะครับ ติดขัดตรงไหนถามกันมาได้นะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน เป็นกำลังใจให้คนชอบเล่นรถกระดานนะครับ คนที่ชอบแบบรถแนวนี้นะครับ ก็ ร่วมกันเล่นไปด้วยกันนะครับ ติดขัดตรงไหนก็ถามมาแล้วกัน เดี๋ยวช่วยหาคำตอบ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนกับรถกระดานหนึ่งต่อสิบสองนะครับ คลิปหน้าเป็นรถอะไร เดี๋ยวเรา รอดูกันรอชม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ